สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการในวันนี้นะคะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวกับเรื่องราวสาระสุขภาพมาฝากกันค่ะ ซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากคุณหมอพลเรือตรีหญิงแพทย์หญิงภาวิกาธรรมโน ท่านเป็นจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดและแก้ไขสายตาผิดปกติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากคุณหมอค่ะมาร่วมให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของการรักษาสายตาการผ่าตัดสายตาทั้งรูปแบบที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีอย่างเช่นการทำเลสิกการทำเลเซอร์สายตาหรือว่าเรื่องราวต่างๆในครั้งนี้นะคะก็มาพูดคุยกันถึงในประเด็นเรื่องราวที่ว่ามองไม่ชัดไม่อยากใส่แว่นต้องทำยังไงดีนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากกันก่อนค่ะประเด็นแรกค่ะเรื่องราวของการมองไม่ชัดทั้งสายตาผิดปกติสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวต่างๆเหล่านี้ค่ะจริงๆแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรหรือว่าเกิดมาจากอะไรได้บ้างค่ะเรียนถามคุณหมอค่ะ
ก็ปกติสาเหตุของการมองไม่ชัดนะคะ ก็อาจจะแบ่งหลักๆเป็นสองอย่างนะคะเกิดจากอันที่หนึ่งก็คือเกิดจากโรคของตา
ค่ะ
เช่นพวกโรคต้อกระจก ต้อหิน โรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือไม่ได้มีโรคอะไรทางตา แต่มีภาวะสายตาผิดปกตินะคะ ก็เลยทำให้ภาพไม่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเน้นพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสายตาที่ผิดปกตินะหรือว่าการแนวทางการแก้ไขการรักษาผู้ที่มีสายตาสายตาผิดปกติให้กลับมามองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะก็มีมาพูดคุยกันก่อนอื่นต้องเรียนถามคุณหมอก่อนว่า สายตาที่ผิดปกติมันคืออะไรแล้วก็มันมีรูปแบบไหนบ้างหรือว่าทำความรู้จักดวงตากันก่อนว่าเห็นว่ามันมีอวัยวะต่างๆที่สำคัญภายในดวงตาของเรามันมีเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีเลยค่ะ ก็อยากจะพูดถึงความรู้พื้นฐานของการมองเห็นก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าปกติแล้วในดวงตาเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนสำคัญสำคัญที่ช่วยในการมองเห็นอยู่สามส่วนนะคะ ก็คือกระจกตาหรือที่เรียกว่าคอเนียนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลนส์แก้วตาหรือก็คือเลนส์ ซึ่งทำหน้าที่ในการรวมแสงนะคะ แล้วก็มีจอประสาทตาหรือเรียกว่าเรตินานะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการรับภาพนะคะ
ค่ะ
โดยกระบวนการเริ่มต้นของการมองเห็นภาพคมชัดเนี่ยค่ะ ก็เกิดขึ้นมาจากในกรณีที่เมื่อเรามองวัตถุคลื่นแสงจากวัตถุก็จะผ่านเข้ามาในลูกตานะคะ ก็จะถูกหักเหที่กระจกตาเลนส์แก้วตานะคะ เพื่อให้ไปโฟกัสหรือตกลงพอดีที่จอประสาทตา หลังจากนั้นจอประสาทตาก็จะส่งภาพในรูปแบบของคลื่น
ค่ะ
ไฟฟ้านะคะ ผ่านเส้นประสาทตาไปยังสมอง
ค่ะ
แล้วก็สมองเราก็จะทำหน้าที่แปลภาพออกมาเป็นว่าเป็นภาพอะไร
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแสงตกโฟกัสพอดีที่จอประสาทตา ภาพที่เห็นนั้นก็จะเป็นภาพที่ชัดเจน ซึ่งเราก็จะเรียกว่าสายตาปกตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องว่าสายตาผิดปกตินะคะ
ใช่
ก็ก็คือตรงข้ามกับสายตาปกติที่เมื่อกี้พูดถึงนะคะ
ค่ะ
สายตาผิดปกติก็คือการมองไม่ชัด ซึ่งเกิดจากกรณีที่ว่า เมื่อแสงผ่านกระจกตาผ่านเลนส์แก้วตาแล้วไม่ไปโฟกัสพอดีที่จอประสาทตานะคะ ซึ่งอาจจะโฟกัสหน้าต่อจอประสาทตา
ค่ะ
ซึ่งเราก็เรียกว่าสายตาสั้น
อืม
หรือโฟกัสหลังต่อจอประสาทตา เราก็บอกว่าสายตายาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะโฟกัสไม่เป็นจุดเดียวกัน ก็คือสายตาเอียง สายตาเอียงนี่ก็แสงอาจจะโฟกัสเป็นสองจุด
ค่ะ
โดยทั้งสองจุดอยู่คนละจุดกัน แต่ว่าอยู่หน้าต่อจอประสาทตา หรืออยู่หลังต่อจอประสาทตาทั้งคู่ หรือจุดนึงอยู่หน้าจุดนึงอยู่หลังอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็มักจะเกิดจากความโค้งของกระจกตาในแต่ละแกนที่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ ปกติแล้วสายตาเอียงก็มักจะพบร่วมกับสายตาสั้นสายตายาวค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นรูปแบบลักษณะของความผิดปกติของสายตาทั้งที่ได้กล่าวไปก็คือทั้งสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงนะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เราก็มีวิธีทางการแพทย์ที่จะช่วยในการรักษาความผิดปกติของสายตาได้เช่นเดียวกันค่ะ และมากันที่ในส่วนของเรื่องราวของสายตายาวที่คุณหมอได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เห็นว่าเกิดขึ้นได้ทั้งในส่วนของผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปหรือเปล่า หรือว่าเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นหรือเปล่าถึงจะมีโอกาสเป็นสายตายาว หรือว่าถ้ามองไกลๆชัดดี แต่ว่ามองใกล้ๆไม่เห็นที่เป็นอาการของสายตายาว หรือว่าบางคนอาจจะต้องอ่านหนังสือแล้วต้องยื่นมือออกไปให้สุดแขนเลย เพื่อจะได้มองชัดขึ้นต่างๆเหล่านี้นะคะ สายตา สายตายาวนั้นจริงๆแล้วมันมีอาการหรือว่ามีความผิดปกติเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสายตายาวจริงๆอะค่ะก็จริงๆต้องเรียกต้องต้องมีสองชนิด
ค่ะ ค่ะ
สายตายาวที่เมื่อกี้พูดถึงไปว่าเกิดจากว่า แสงไปโฟกัสหลังต่อจอประสาทตานั้นนะคะ
ค่ะ
อันนั้นคือจริงๆเขาเรียกว่าสายตายาวโดยกำเนิดนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเมื่อกี้ที่พูดว่าสายตายาวที่เกิดขึ้นในคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปว่าเวลาพอมองไกลๆก็มองชัดดี แต่มองใกล้แบบมองไม่เห็นต้องยืดออกไปสุดมือ
ค่ะ
อันนั้นเรียกสายตายาว
ค่ะ ของผู้สูงอายุ
สูงอายุหรือถ้าเกิดเรียกให้สุภาพก็เรียกสายตายาวตามอายุ
ค่ะ
เราเรียกกันว่าสายตายาวตามอายุก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วถ้าเกิดว่าสายตายาวที่เมื่อกี้บอกว่าเรียกว่าสายตายาวโดยกำเนิด เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นมาตั้งแต่เกิดค่ะสายตายาวโดยกำเนิด
อืม
เพราะว่าเด็กๆปกติแล้วเราก็จะเกิดมาด้วยสายตายาว
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ด้วยกระบวนการต่างๆของเราเนี่ยค่ะมันก็จะมีการสายตาเหล่านี้ก็จะค่อยๆลดลงในช่วงสิบปีแรกของชีวิต แล้วก็จะเข้ามาสู่สายตาที่ปกติ
ค่ะ อ๋อ
แต่ก็จะมีเหมือนกันค่ะว่าบางคนสายตายาวเหล่านี้ไม่ได้หายไป
ค่ะ
ก็ทำให้มองไม่ชัด แต่ว่าถ้าเกิดว่ายาวน้อยๆ เช่นยาวสัก สองสามร้อย อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
คนไข้มักจะยังไม่ต้องใส่แว่นในช่วงอายุน้อยๆ มักจะเพ่งได้
อื
นะคะ แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นก็อาจจะแบบเหมือนกับต้องใช้แว่นสายตายาวเร็วกว่าคนอายุปกตินิดนึง
ม ค่ะ
ปกติ สี่สิบ ถึงจะเริ่มสายตายาวสูงอายุ แต่กลุ่มนี้อาจจะใส่แว่นเร็วกว่า
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมีสายตายาวโดยกำเนิดอยู่แล้วด้วย
อืม
แต่ว่าเพ่งเริ่มไม่ไหว นะคะ
ค่ะ ก็คือสายตายาวมีทั้งสองแบบทั้งแบบด้วยกำเนิดแล้วก็ในส่วนของผู้ที่อายุมากขึ้นตามลำดับต่อไปด้วยนะนั่นก็เป็นสาเหตุหรือว่าลักษณะอีกส่วนหนึ่งของสายตาที่ผิดปกติค่ะและเรื่องราวที่น่าสนใจยังไม่จบเพียงเท่านี้คุณฟังค่ะเราจะมาพูดคุยกันต่อในตอนต่อไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังและพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณหมอพลเรือตรีหญิงแพทย์หญิงภาวิกาธรรมโนจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดและแก้ไขสายตาผิดปกติที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ